โดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดย Start Plus เครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
กลับเข้าสู่บาวยังบลัดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต ในระหว่างที่พักดื่มน้ำผมขอเล่นอะไรคลายเครียดหน่อยนะครับ
โอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่
แต่ผมว่าเราควรจะพอกันแค่นี้ แล้วกลับไปทำหน้าที่กันต่อ เพราะน้องๆวงต่อไปเขาพร้อมกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราวง 2,000 ปีค่ะ จากโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานคร จังหวัดปทุมธานีค่ะ หนูคิดว่าเสน่ห์ของเพลงคาราบาวอยู่ที่แนวดนตรีค่ะ เพลงเพื่อชีวิตแน่นอนว่ามันต้องมีแนวดนตรีอยู่แล้ว มันต้องมี เขาเรียกได้ว่า อารมณ์เราถึงจะแบบว่าถ่ายทอดเพลงแบบนี้ออกมาได้ หนูรู้สึกดีใจนะที่มีเพลงแบบนี้ให้เราได้นำมาเล่นกันใหม่ที่เรารู้สึกมีโอกาสมากกว่าที่เขายอมให้เราเอาเพลงของเขาเนี่ยมาทำใหม่มาเป็นแนวของเรา ซึ่งเพลงของเขาเนี่ยมันดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้มาโชว์เพลงอะไรพวกพี่ฟัง
แรงคอยค่ะ
แรงคอย
ไอ้ยะ
พร้อมหรือยังครับผม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
นาทีแห่งนี้เคยมีแรงคอย เฝ้าจับจ้องมองผู้คนลมหาย คือผู้เดินทางรอนแรมสัญจร จะข้ามป่าเขาดงพญาไฟ ดังเหมือนแสง
3 คะแนนแล้วครับ 3 คะแนน
ทอดยาวสุดตา เหมือนทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
ตรงที่ไม่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
พี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง
ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่กัน
กดเลย
คอยอย่างอีแรงเฝ้าคอย เฝ้า คอย
มาเลยครับ 2,000 ปี ทำได้ดีเลยทีเดียวเลยครับพี่แมวครับเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนแรกผมก็กังวลนะครับว่าเอ๊ะ
ดังเหมือนแสง
3 คะแนนแล้วครับ 3 คะแนน
ทอดดาวสุดตา เหมือนทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่ไม่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่กัน
กดเลย
คอยอย่างอีแรงเฝ้าคอย เฝ้า คอย
มาเลยครับ
เฝ้าจับจ้องมองผู้คนลมหาย คือผู้เดินทางรอนแรมสัญจร จะข้ามป่าเขาดงพญาไฟ ดังเหมือนแสงน้ำทอดดาวสตา
3 คะแนนแล้วครับ 3 คะแนน
เหมือนทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่ไม่แรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอย เฝ้าคอย